แม่น้ำสายหนึ่งที่มีชื่อว่าริมยานติ ตลอดแนวชายฝั่งของแม่น้ำสายนี้ มีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าซารินดาและ ซิบาเลียแอนเจอร์ เป็นที่ที่มีสัตว์ป่าอยู่ชุกชุมมากที่สุดในโลก พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นจำพวกวัชพืช และมีต้นปาล์มป่าขึ้นอยู่ประปราย น้ำในบึงก็เป็นเหมือนเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ดึงดูดสัตว์ป่าให้มาที่นี่ เมื่อฝูงสัตว์มาอยู่รวมกันมากๆ ก็เป็นที่ชื่นชอบของพวกสัตว์นักล่า เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูแล้ง พื้นดินและองค์ประกอบอื่นๆ ก็สมบูรณ์แบบสำหรับนักล่าเวลากลางวัน ขณะที่ฝนตกทิ้งระยะห่างออกไป ทำให้น้ำในแหล่งน้ำชั่วคราวในบอตสวานาเริ่มลดน้อยลงและเหือดแห้งไป ฝูงสัตว์ใช้เวลาช่วงฤดูร้อน เพื่ออพยพจากบริเวณที่ไม่ค่อยจะมีอาหาร ไปยังแหล่งอื่นที่ใกล้แหล่งน้ำที่มีน้ำตลอดปีอย่างเช่นซิบาเลียแอนเจอร์ พลังงานเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสิงโต พลังงานได้มายาก มันจึงจำเป็นต้องประหยัดพลังงานเอาไว้ ดังนั้นสิงโตจะนอนเป็นส่วนใหญ่ ฝูงสิงโตแห่งซิบาเลียแอนเจอร์ที่นอนอยู่ในเส้นทางนี้ เป็นอันตรายต่อสัตว์อื่นอย่างยิ่ง เมื่อได้รับการคุ้มครองทำให้มันปราศจากศัตรู อาจมีบางครั้งที่ได้รับอันตรายหรือว่าบาดเจ็บ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า วันสิ้นสุดลงแล้วสำหรับนักล่าเวลากลางวัน ที่ซิบาเลียแอนเจอร์ นักถ่ายทำสารคดีกำลังจับตาดูสภาวะของการเฝ้ารอเหยื่อ มันมีเพียงหนทางเดียวเท่านั้นที่จะไปยังที่นั่นได้ สัตว์ที่กระหายน้ำและอ่อนแอ เดินทางผ่านเส้นทางที่แสนอันตรายไปยังแหล่งน้ำทุกวัน ทำให้มั่นใจได้ว่าต้องมีการล่าเกิดขึ้น ปกติพวกนักล่าเช่นสิงโตจะใช้การอำพรางและความสับสนในเวลากลางคืนล่าเหยื่อ แต่สิงโตที่ซิบาเลียแอนเจอร์สามารถปรับตัวจากการล่าเหยื่อกลางคืนมาล่าตอนกลางวันได้ เป็นเรื่องตลกที่นักล่าอาศัยความเร็วในแอฟริกาต้องออกล่าตอนกลางวัน เพื่อจะได้ไม่ต้องแข่งขันกับนักล่าเหยื่อเวลากลางคืนที่เก่งกาจ แต่ที่สรินดา สิงโตกลับมาแข่งขันกับนักล่าที่เชี่ยวชาญเวลากลางวัน และมันก็ยึดพื้นที่ในการล่า ที่เรารู้จักกันดีในชื่อของโบริงกรีน โบริงกรีนเป็นพื้นที่ราบเปิดโล่ง มีพืชขึ้นหนาแน่น ด้านหนึ่งเป็นเหมือนเขื่อนกั้นไม่ให้เหยื่อหนีได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นเนินสูงหลายเนินปกคลุมด้วยต้นไม้ เนินสูงเหล่านี้เกิดจากอาณานิคมของปลวกหลายร้อยปี การที่ปลวกสร้างรังอยู่เหนือระดับน้ำทำให้เกิดเนินและมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม และจากจุดที่ได้เปรียบนี้ สิงโตใช้เป็นที่สำรวจพื้นที่ล่าเหยื่อ และวางแผนเข้าโจมตีเหยื่อที่อ่อนแอ สิงโตตัวเมียในฝูงนี้ประกอบด้วย3รุ่น แม่และลูกสาว มันเหมือนกับฝูงสิงโตทั่วไป สิงโตตัวเมียเป็นหลักของครอบครัว และบรรพบุรุษของสิงโตตัวเมียเหล่านี้ก็ได้ล่าเหยื่อบริเวณที่ราบสลินดามาก่อนแล้ว การผสมผสานระหว่างวัยรุ่น ประสบการณ์ และความแข็งแกร่งทำให้มันเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าสิงโตตัวเมียทำหน้าที่ล่าเหยื่อ แต่ฝูงสิงโตถูกปกครองด้วยสิงโตตัวผู้3ตัว สิงโตตัวผู้จะแยกกันออกไปลาดตระเวนดูอาณาเขต ทิ้งร่องรอยไว้ตามต้นไม้พุ่มไม้ โดยปล่อยสารเคมีเพื่อเตือนผู้บุกรุกตัวอื่น พวกมันลาดตระเวนพื้นที่ และเมื่อมารวมตัวกัน มันจะแสดงอาการชื่นชมซึ่งกันและกัน ความคล้ายคลึงทั้งรูปร่าง และอายุของสิงโตที่สง่างามสองตัวนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าพวกมันเป็นพี่น้องที่แยกออกจากฝูงที่มันเกิด และจากนั้นก็เข้าครอบครองอาณาเขตและสิงโตตัวเมียที่ซีบาเลียแอนเจอร์ โดยขับไล่สิงโตตัวผู้ก่อนหน้านี้ออกไป ด้วยการต่อสู้ที่โหดร้าย การสัมผัสทางร่างกายเช่นนี้แสดงถึงความชื่นชม เพื่อลดความก้าวร้าวลง และทำเพื่อให้ความสัมพันธ์ของทีมแข็งแกร่งขึ้น ชีวิตของสิงโตตัวผู้ค่อนข้างจะรุนแรง มันจะร่วมกันต่อสู้เมื่อมีการท้าทายอำนาจเกิดขึ้น สิงโตวัยรุ่นตัวเมีย3ตัวในฝูงนี้เชี่ยวชาญในการไล่จับเหยื่อที่มีความเร็วสูง ซึ่งปกติจะถูกล่าในเวลากลางวันโดยนักล่าที่ว่องไว มันทำเช่นนี้ได้โดยการวางกับดัก สิงโตตัวเมีย1ตัวจะซุ่มอยู่ข้างจอมปลวกกลางเส้นทาง มันปล่อยให้ฝูงสัตว์เดินหน้าต่อไปยังแหล่งน้ำ และคอยปิดเส้นทางการหนีของเหยื่อ ส่วนสิงโตอีกตัวหนึ่งจะมุ่งไปยังตำแหน่งที่สามารถไล่เหยื่อกลับมาตามเส้นทางเก่า ผู้ไล่ล่าเริ่มแผนการที่วางเอาไว้ มันโผล่ออกมาทำให้ฝูงสัตว์ตกใจและแตกกระจาย สิงโตตัวที่ซ่อนอยู่หลังจอมปลวกคอยจังหวะที่อิมพาล่าวิ่งเข้ามา เมื่อได้จังหวะมันจะโผล่ออกมาจากที่ซ่อน ตัวที่เหลือเข้ามามีส่วนร่วมด้วยในการสังหาร ตัวที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะได้กิน เมื่อสิงโตตัวผู้มาถึงที่เหลือก็ต้องหลีกทางให้ เพราะว่าขนาดที่แตกต่างทำให้สิงโตตัวเมียไม่สามารถสู้ตัวผู้ได้ ตัวผู้มีน้ำหนักได้ถึงกว่า 400 ปอนด์ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ฝูงกลับเข้ามารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง ข้อขัดแย้งที่เห็นได้ชัดในฝูงสิงโตก็คือ พวกมันเป็นทีมนักฆ่า มันต้องพึ่งพากันในทีม แต่ก็มีการก้าวร้าวต่อสู้กันสูงเช่นเดียวกัน ดังนั้นการคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ของทีมทำได้ด้วยการแสดงออกถึงความชื่นชม การเลียขนทำความสะอาด และการสัมผัสทางร่างกาย เมื่อได้รับชัยชนะแล้ว เสือชีต้าก็เริ่มกินเหยื่ออย่างรวดเร็ว พวกมันรู้ว่าการล่าเหยื่อในทุ่งหญ้าเช่นนี้ จะต้องทำให้ศัตรูของสัตว์นักล่าตอนกลางวันรับรู้แน่ นั่นคือนกแร้งผู้ตาไว ขณะนกแร้งตัวแรกบินร่อนลงมา เสือชีต้าก็รู้ว่ามันต้องรีบกินเหยื่อแข่งกับเวลา เพราะว่าสัตว์นักล่าและสัตว์กินซากชนิดอื่นในสลินดาต่างเฝ้าสังเกตท้องฟ้าตลอดเวลา สัตว์พวกนี้รู้ว่านกแร้งจะนำพาพวกมันไปสู่อาหารที่หาได้ง่ายๆ ถ้ามันไปยังจุดๆนั้นได้เร็วพอ นกแร้งเป็นเหมือนกับจุดสังเกต ทำให้เสือชีต้าสูญเสียเหยื่อให้กับนักล่าชนิดอื่นมากถึง 60% และวันนี้เป็นสิงโตหนึ่งคู่จากฝูงสิงโตในซีบาเลียแอนเจอร์ที่ตามนกมา ขณะที่สิงโตวิ่งเข้ามา เสือชีต้าไม่มีหนทางอื่น มันจำต้องทิ้งเหยื่อไป เพราะว่ามันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสิงโต นกแร้งและหมาในรีบเข้ามากินเหยื่อต่อ มันมีเวลาเพียงน้อยนิดในการแย่งอาหารก่อนสิงโตจะมาถึง สิงโตตัวเมียก็รู้เช่นกันว่าเวลากินเหยื่อของมันมีขีดจำกัดมันจึงรีบวิ่งนำหน้าไปก่อน มันต้องรีบกินเพราะว่าอีกเดี๋ยวก็จะไม่มีโอกาสได้กินแล้ว ความสัมพันธ์ในสังคมของสิงโตไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าท้องยังว่างอยู่ สัตว์กินซากชนิดอื่นยังคงเฝ้ารอเพื่อเก็บกินซากที่เหลือ สิงโตที่จับคู่ผสมพันธุ์จะอยู่ด้วยกันถึง5 วัน ระหว่างนี้มันจะไม่กินอาหารทำให้พวกมันทั้งคู่ผอมโซและหิว สิงโตตัวผู้คาบเหยื่อออกไปกินอย่างสบายใจเพียงตัวเดียว สิงโตตัวเมียได้แต่เลียกินเลือดของเหยื่อบริเวณที่เหยื่อโดนฆ่า นกแร้งยังนำผู้บุกรุกอีกตัวมาด้วย สิงโตตัวผู้ที่เป็นพี่น้องกันก็มาถึง สิงโตยึดกฎของความเป็นเจ้าของ และในกรณีนี้สิงโตจะแสดงสิทธิ์ในซากที่มันได้มาก่อน มันไม่ต้องการท้าทายและเป็นการง่ายกว่าที่จะกินเนื้อ80 ปอนด์ที่เหลืออยู่กับซาก ฝูงกวางอิมพาลาอีกฝูงหนึ่งมุ่งหน้าไปยังแหล่งน้ำและสิงโตนำเทคนิคเดิมมาใช้อีก ตอนนี้กวางอิมพาลารับรู้ถึงอันตรายข้างหน้าแล้ว สิงโตหยุดในขณะที่เหยื่อมองหาทำให้เหยื่อมองไม่เห็น สิงโตเข้าสู่ตำแหน่งจะคอยจัดการกับเหยื่อทีละตัว ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ที่เหลือก็คือเลือกเป้าหมายที่ถูกต้อง มันเริ่มวิ่งไล่ตรงไปที่ฝูง ทำให้กวางอิมพาลาตัวผู้ตัวหนึ่งวิ่งแตกออกจากฝูงและเริ่มวิ่งเข้าไปสู่หลุมพรางที่มันดักเอาไว้ สิงโตตัวที่คอยจับเหยื่อ เสี่ยงในการซุ่มจับมาก มันรับแรงกระแทกจากกวางอิมพาลาตัวโตที่กระแทกที่หัวและคอของมัน และจากนั้นมันยังต้องจับเหยื่อให้อยู่ในอุ้งเท้าเพียงข้างเดียว สิงโตตัวเมียที่มีประสบการณ์สูงตัวนี้ มันรู้ว่ามันต้องรออยู่ตรงตำแหน่งไหนถึงจะฆ่าได้ ครั้งนี้ก็เช่นกันที่มันอยู่ถูกที่ ขณะที่ตัวเมียตัวอื่นเข้ามาร่วมวง มันยังทำให้มั่นใจได้ว่าอิมพาล่าตายสนิทแล้ว โดยกัดอย่างหนักหน่วงที่ลำคอ ปกติการกัดแบบนี้จะใช้กับเหยื่อขนาดใหญ่ที่อาจเป็นอันตรายต่อสิงโต แต่ด้วยสัญชาตญาณในการฆ่า แม้แต่เหยื่อขนาดเล็กมันก็ทำเช่นนี้ และยังช่วยไม่ให้สิงโตตัวผู้รู้ว่ามันได้ฆ่าเหยื่ออีกตัวแล้ว กล้ามเนื้อไหล่และอุ้งเท้าที่แข็งแรง รวมทั้งกรามขนาดใหญ่ของสิงโตทำให้แน่ใจได้ว่าคราวนี้การดิ้นรนของเหยื่อต้องจบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นที่พอใจ กวางอิมพาล่าตายและไม่ส่งเสียงดัง สิงโตตัวเมียจะเลียผิวหนังเหยื่อด้วยลิ้นที่สาก เหตุผลก็เพื่อเอาขนออก และทำให้ผิวหนังของเหยื่ออ่อนนุ่ม ช่วยให้มันฉีกเนื้อได้ง่ายขึ้น ฝูงหมาป่าร่วมกันล่าอยู่บริเวณเส้นทางเดิน ทำให้ต้องเผชิญหน้ากับสิงโตมากขึ้นเรื่อยๆ สิงโตเป็นคู่แข่งที่อันตรายมากของหมาป่า และการตายของหมาป่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิงโตมากกว่านักล่าชนิดอื่นในแอฟริกา ด้วยความว่องไวและความรวดเร็วของฝูงหมาป่า พวกมันสามารถจัดการกับสิงโตเพียงตัวเดียวได้อย่างง่ายดาย แต่การต้องเผชิญหน้ากับฝูงสิงโตแห่งซิบาเลียแอนเจอร์เป็นเรื่องที่น่ากังวล สิงโตยังคงควบคุมการล่าบนพื้นดิน และสัตว์กินซาก รวมถึงหมาในก็ยังรอคอยอย่างเหนียวแน่น นกแร้งและนกกระสามาลิบู ไม่ยอมละทิ้งพื้นที่ไปไหน หลังจากที่สิงโตเสร็จสิ้นการกินเหยื่อตัวโตที่มันล่ามาได้ พายุอันรุนแรงช่วงฤดูหนาวทำให้ความชุ่มชื้นของผิวดินเหือดแห้งไป และพายุฝุ่นปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณอย่างถาวร สำหรับสิงโตแห่งซีบาเลียแอนเจอร์ สิ่งเหล่านี้เป็นการเพิ่มโอกาสให้มันมากขึ้น ฝุ่นในสายลมทำให้บรรยากาศดูลึกลับ กลิ่นและเสียงของสิงโตจางหายไปพร้อมกับสายลม และฝุ่นทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดนัก สถานการณ์เช่นนี้ ทำให้ฝูงสิงโตสามารถล่าเหยื่อ ที่โดยปกติแล้วมีความเร็วเกินกว่าที่มันจะล่าได้ การที่มองเห็นตัวมันได้ยากและวิธีการล่าของพวกมันเป็นกุญแจนำไปสู่ความสำเร็จ โดยมันจะใช้วิธีการผลัดกันไล่ล่าซึ่งเป็นวิธีที่หมาป่าใช้บ่อยมาก เมื่อสิงโตสาวเริ่มไล่ล่าฝูงที่เหลือจะรออยู่ตามจุดตลอดแนวริมแม่น้ำ ในขณะนี้หมูป่าถูกปิดกั้นด้านหนึ่งโดยน้ำและอีกด้านหนึ่งคือสิงโต มันทำได้แค่เพียงวิ่งตรงไปข้างหน้า และเมื่อสิงโตแต่ละตัววิ่งถึงจุดผลัดเปลี่ยนแล้วอีกตัวจะวิ่งไล่ต่อไป เมื่อหมูป่าเริ่มเหนื่อยอ่อน นักฆ่าผู้เชี่ยวชาญก็จะเข้ามาจัดการกับมัน ตลอดทั่วบริเวณถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและระยะทางจากทุ่งหญ้าและแหล่งน้ำที่ห่างไกลทำให้สัตว์ที่เป็นเหยื่อขนาดใหญ่เกิดความเหนื่อยล้า สิงโตใช้เทคนิคผลัดกันไล่ล่า เพื่อใช้ให้เป็นประโยชน์กับสถานการณ์ สิงโตเล็งเป้ามายังกวางเอนติโลปขนาดใหญ่ สิงโตรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยอ่อนของเหยื่อ สิงโตตัวเมียที่เร็วที่สุดในฝูงจึงทำการไล่ล่าเหยื่อเป็นเวลานานซึ่งไม่ใช่พฤติกรรมของสิงโต ในเหตุการณ์ปกติแล้วสิงโตอาจจะยอมแพ้เลิกไล่ล่าภายในไม่กี่นาที แต่ด้วยระบบผลัดกันไล่ล่าสิงโตตัวที่สดชื่นอยู่จะผลัดกันเข้ามาล่าเหยื่อ รางวัลที่มันได้รับ มากเกินกว่าการเสี่ยงที่มันได้เสียไป เมื่อมันล่าเหยื่อได้มากขึ้นสิงโตก็จะเจริญเติบโตและแข็งแรงขึ้น ในขณะที่เหยื่อของมันเหนื่อยอ่อน โอกาสในการล่าก็เพิ่มขึ้น ฝูงสิงโต ก็ล่าเหยื่อของมันราวกับเครื่องขุดเจาะน้ำมัน เมื่อฝูงกวางเซเบอร์มาถึงเส้นทางเดิน สิงโตเตรียมพร้อมซุ่มโจมตีในทันที ฝูงกวางเดินผ่านสิงโตตัวเมียที่ซ่อนอยู่ ขณะที่ฝูงกวางกำลังกินน้ำ ฝูงสิงโตก็ขยับเข้ามาใกล้ๆ เพื่อปิดเส้นทางหนีของฝูงกวาง แม้แต่สิงโตอายุ2 ปีในฝูงก็มีส่วนร่วมเพื่อเรียนรู้บทเรียนนี้ ขณะนี้ ทางออกทางเดียวคือ เดินย้อนกลับไปทางที่มีสิงโตอยู่ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เหยื่อติดกับดัก สิงโตตัวเมียเริ่มไล่ฝูงกวางให้กระจัดกระจายและเล็งเป้าไปที่ลูกกวางที่วิ่งอยู่ข้างหน้าแม่ของพวกมัน ท่ามกลางความสับสนหัวหน้าฝูงย้อนกลับไปช่วยลูกกวาง โดยขวางหน้าผู้ที่ไล่ล่าเอาไว้ ขณะที่ตัวเมียกำลังตามไล่ล่าอยู่นั้น กวางก็ตกอยู่ในวงล้อมของสิงโตที่เหลือ ด้วยความอ่อนล้า มันถูกจับโดยสิงโตผู้เชี่ยวชาญอย่างง่ายดาย ด้วยเขาที่แหลมคม กวางที่โตเต็มที่ซึ่งเป็นอันตรายสำหรับสิงโตเป็นอย่างมาก พยายามปกป้องชีวิตของตัวเองอย่างกล้าหาญแต่ก็จบลงอย่างรวดเร็ว การสังหารตามมาอีกหลายครั้งในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของฤดูแล้งและสิงโตก็ใช้ความได้เปรียบของช่วงเวลาอันง่ายดายนี้เต็มที่ สำหรับความเชี่ยวชาญที่สิงโตแสดงให้เห็นจากเทคนิคการล่าเวลากลางวัน มันก็ยังเป็นพฤติกรรมที่ผิดกว่าปกติมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าสภาวะอันสมบูรณ์ของฤดูหนาวในซาลินดา